ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายให้ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า โปกขรณีสูตร ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนสระโบกขรณียาวห้าสิบโยชน์ กว้างห้าสิบโยชน์ ลึกห้าสิบโยชน์ มีน้ำเต็มเสมอขอบ กาดื่มกินได้ บุรุษพึงใช้ปลายหญ้าคาวิทน้ำขึ้นจากสระโบกขรณี เธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไรคือ น้ำที่บุรุษใช้ปลายหญ้าคาวิทขึ้นก็ดี น้ำในสระโบกขรณีก็ดีอย่างไหน จะมากกว่ากัน พระภิกษุทั้งหลายกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น้ำในสระโบกขรณีนี่แหละมากกว่าส่วนน้ำที่บุรุษใช้ปลายหญ้าคา วิทขึ้นมามีปริมาณน้อย เมื่อเทียบกับน้ำในสระโบกขรณี น้ำที่บุรุษใช้ปลายหญ้าคาวิทขึ้น ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วน ร้อยไม่ถึงเศษส่วนหนึ่งพัน ไม่ถึงเศษส่วนแสน พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น ความทุกข์ ที่ หมดสิ้นไป ของบุคคลผู้เป็นอริยสาวก ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้รู้แจ้ง นี่แหละมีมากกว่า ส่วนความทุกข์ที่เหลือมีประมาณน้อย เมื่อเทียบกับกองทุกข์ทั้งหมดที่สิ้นไป ซึ่งมีในกาลก่อน ความทุกข์ที่ได้รับ มากมายในเจ็ดอัตภาพ มีประมาณน้อย ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนร้อย ไม่ถึง เศษส่วนพันไม่ถึงเศษส่วนแสน การตรัสรู้ธรรม มีประโยชน์อย่างยิ่งอย่างนี้ การ ได้ธรรมจักษุมีประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่ อย่างนี้ ก็ความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายนิทานวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่สิบหก ข้อที่เจ็ดสิบห้าหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง อาตมาภาพนำมา เผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ให้ได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาสืบต่อไป อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ฟังธรรมจะมีความสุขมีความเจริญ